ฮัลโหลค่ะ มาวันนี้เรามาจัด บานกระจก มินิมอลนะคะแปดเหลี่ยมของเรานะคะ สวยๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นบานสักนะคะ บานสักเก่านะคะ ชุดนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ แปดเหลี่ยมนะคะ สภาพคือ เดิมๆเลยนะคะอ่าแล้วพร้อมชุดนี้นะคะ นะพร้อมกระจกชุดนี้เลยนะคะอ่าจัดไปสองชุดนี้นะคะ จัดไปเลยนะคะ ถูกๆเลยห้าพันนะคะ ลูกค้า ห้าพันชุดนี้นะคะ ไม่รวมส่งนะคะ นะคะ เป็นบานสักเก่านะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเราไม่ต้องไปทำอีกเนาะ แปดเหลี่ยมสวยๆเลยนะคะ มาดูข้างหลังกันนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ข้างหน้านะคะ นี่ข้างหน้า นี่ข้างหน้านะคะ สภาพสวยๆเลยกริบเลยนะคะ สวยกริบสวยกริบนะคะ ลูกค้า ห้าพันไม่รวมส่งนะคะ ไม้สักทองทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าดูนะคะ เป็นไม้สักทองเก่านะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มาดูนะคะ สักทองทั้งหมดเลยนะคะ หลังนี้คือเป็นบ้านเก่าแก่มากนะคะนิชารื้อมาจากหลังนี้นะคะ บ้านเก่ามากๆนะคะ แปดสิบปีได้แล้วนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เก่ามากนะคะ สองชุดนี้จัดไปเลยนะคะ ถูกๆกันเลยนะคะห้าพันนะคะ ลูกค้านะ สนใจก็โทรหานิชาได้นะคะ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า นะคะ รีบโทรด่วนๆนะคะ ลูกค้านะคะ ของสวยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ